สวัสดีครับมาวินเซียงกงครับผม วันนี้มาปิดการขายรถตัก JH30 นะครับขอบคุณเฮียมาจากชัยภูมิมากครับเนี่ยเสื้อลายๆเสื้อใหญ่ใจสปอร์ตครับผม เอารถเทรลเลอร์มาใส่เลยนะครับ นี่ครับเทรลเลอร์ นี่นะครับเทรลเลอร์ เฮียขับมาเองเลยบ่เทรลเลอร์ โอเคครับ ครับครับเดี๋ยวตามไปน้ำกัน ตามไปขึ้นกันเลยเรา ต้องหาที่ขึ้นนะครับเพราะว่าไม่หางไม่ติดกับพื้นนะครับเป็นเทรลเลอร์รถแมคโคร มาดูกันครับตามมาดูกัน ไปแล้วนะครับ ปิดการขาย ขายง่ายอยู่แล้วครับ JH30 เป็นรถตลาดครับผม เราก็ขายไม่แพงหรอกครับขายเป็นราคาย่อมเยา ครับที่ขึ้นได้ไหม ต้องไปดูที่ขึ้นนะครับ เอาขึ้นใส่เลย ตามไปดูกันเลย โอ้ รถตักต้องขึ้นทางโน้นนะครับ รถหางปลาต้องถอยมานี่ อันนี้ทีมงานเตรียมรอแล้วนะครับ ขอสถานที่แล้วนะครับผม ขึ้นได้ไหมล่ะ ขึ้นได้วะล่ะ อันนี้ทีมงานเรานะครับ คุณหน้าคุณตาเหมือนเดิมนะครับ เอารายงานตัวนะครับสอนาก สวัสดีแฟนๆโอเคแนะนำตัวผมสอนากน้องครู
โอ้ ยายาไม่นะ
เอารายงานตัวนะครับช่างวาสุกี้
รายงานตัวเลี้ยงหยัง รายงานตัวเลี้ยงหยัง
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เอายกสาม
ตอนนี้กำลังจะเอารถตักขึ้นครับ
โอเค รถตักตรงนี้แทนเลอร์ให้ถอยมาดิบ่
ถอยเขานี่เลยนี่
ต่อได้นะต่อได้ต่อได้นะต่อยัง
มาแล้วครับรถเทรลเลอร์เรามาแล้ว เราจะดูวิธีการเอาขึ้นมันไม่มีหางบ่ติดพื้นเนาะมันเลยได้ขึ้น ทีเพิ่นเลยทีเพิ่นเลย <laughs> ถอยหลังเข้า
แง้มถึงออกได้ถึงลงมาถึงที่บ้า
<coughs> นี่นะครับอันนี้รถเทรลเลอร์เอาเราต้องมาดูสถานที่กันเลยนะครับ
เอาเลยครับ
ถอยมาเลยเฮีย
เดี๋ยวขอเบิ่งสถานที่แป๊บนึง
เดี๋ยวเฮียลงมาตรวจสถานที่เองเลยครับ ลงมาดูสถานที่ว่าจะลงตรงไหนขึ้นตรงไหน
ถอยเทียบตรงนี้เลยครับ
ถอยเสียบลงนี่ได้ปะเนี่ย เอาถอยหลังขึ้นเลยแกนครับบลมดอก
เอามาที่นี่นะ เอาลงมาที่นี่แล้วหน่อย เอารถบอกเดี๋ยวนี่พันออกครับ เดี๋ยวพันออก เดี๋ยวเนี่ยถอยรถออกมาก่อน ไปนี่ก็ได้ถอยนี่ก็ได้
ต้องอาศัยพลแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> อันนี้ มาจาก ชัยภูมิครับช่างชำนาญงานประสบการณ์มากกว่า40 ปี <laughs> อย่าให้เหมือนตอนเอาลงเด้อเกือบตกทันเลย <laughs>
ช่วงยาวยังไม่มีเลยนะครับตอนนี้ แต่รถแต่เข้ามาใหม่สี่ล้อกลาง
ถอยมาเลยถอยมาเลย โอ้มดแดงกัด ถอยมาแล้วครับรถ10 ล้อเทรลเลอร์ถอยมาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะถอยไปห่างๆหน่อยนะครับเพื่อความปลอดภัย
ตอนเอาลงรถ
ถอยไปแล้วถอยไปแล้ว
ดีแหละครับเป็นเรื่องแปลกๆเนาะ แปลกๆ
ถอยมาแล้ว
เวลามาขึ้นก็ได้อยู่แล้วเวลา ขึ้นเองจะไปหักตัวนี้ออกบ่เนี่ย
มันจะติดงาม่วงวะเนี่ย เวลารถตักขึ้นมันจะติดงาม่วง
ไม่มีเลยครับผมไป
ต้องได้ถอยใหม่แล้วมันชิดกกม่วงเกินไป เฮียบอกเฮียเดินหน้าใหม่ชิดขวา เพราะว่ามันจะติดต้นมะม่วง โยกใหม่อีกทีนะครับไม่เป็นไร เราจะถอยขึ้นนะครับ เราจะทำการถอยขึ้น คือล้อตรงมาคือล้อตรงมา จะเอากลับไปชัยภูมินะครับ ขอบคุณเฮียที่มาปิดการขายนะครับเสี่ยใหญ่ใจสปอร์ตจากจังหวัดชัยภูมินะครับ สำหรับ JH30 นะครับ โอ้สบายมาก ถอยให้ชนดินเลยครับถอยชนโพนเลย น่าจะขึ้นไม่ยากนะครับเพราะระดับมันได้ น่าจะถอยขึ้นเลย อย่าพากันอยู่ใกล้เลยเด้อ นั่นเอาขวนนะไม่ใช่เป็ดนั่น ถอยถอยถอย ไปเป็ดถอยนะ เอาถอยดาขึ้นแล้วสบาย แห้งอยู่
มันจะทำเลยเดี๋ยวไม่ได้หรอกเยอะเลย
ได้ ข้ามก็ขึ้นได้แล้วมั้ง
จวดเลยจวดเลย
เฮ้ยขึ้นมาตั้งผีหลายเนี่ย สบายมากเลยนะครับ ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ปิดการขายสำหรับ JH30 นะครับ Komatsu เครื่องเดิมเป็น TX 4 สูบเลยนะครับ standard มากับรถเลยนะครับใช้งานได้ปกติครับขึ้นเทรลเลอร์ได้สบายนะครับ ก็ขึ้นเทรลเลอร์ได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับไม่มีอะไรไม่มีปัญหาอะไร สุดยอด เดี๋ยวทำการล็อกสเตย์ล็อกโซ่ก่อนนะครับ ยีน้อยถอยถอยเดินหน้าก่อน เอาไฟออกก่อน เมื่อกี้ถอยทับเชือกนะครับถอยทับสเตย์ ขึ้นได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เราต้องทำการล็อกโซ่ล็อกอะไร เอาไปอำเภอไหนเฮีย
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิเลย
ครับ ครับผม
โอเค นี่แหละครับเฮียที่มาปิดการขายให้หนุ่มรอใจสปอร์ตเสียใหญ่ใจสปอร์ตครับผม
รถเราเซ็งก่อสร้าง
เอาไปทำ
พี่สาว
ร้านวัสดุก่อสร้าง
ร้านวัสดุก่อสร้าง เป็นผู้รับเหมา
เป็นผู้รับเหมาด้วย
รายใหญ่ของจังหวัดชัยภูมิพี่สาวนะ
โอ้พี่สาวเป็นผู้รับเหมารายใหญ่จังหวัดชัยภูมิ
เป็นเจ้าของร้านอะไร
โอเคครับผม ถ้า FC ท่านใดสงการใช้บริการติดต่อได้
เพื่ อนอยากได้อันไอไปโม้ปูนแต่ผู้ไทยคอนกรีตอ่ะ
อ๋อครับ
โอเค พอไม่ใช่เด้อ
ครับ
พอไม่ใช่
เฮียก็เป็น FC ทางร้านเราด้วยนะครับ
ติดครับ
ขอบคุณหลายๆครับพี่สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
โอเคเดินทางปลอดภัยครับผม
ที่นี่เขา
กลับบ้านแล้วครับ
ต่อปลาก็เราเอียงกันเอาหัวมาเรียบร้อยแล้วไม่ต้องห่วง
<laughs> เขาก็ฮ้อไม่กินน้ำทางเลยครับ <laughs> เดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับผม
สกๆกันมาแล้วรับเรื่อยๆ
ที่นี่ก็ได้ครับ
หจก.เล้าซุยเซ้งก่อสร้าง ที่เรียบร้อยนะครับปลายทางชัยภูมิ ถอยยาวเลย ถอยเลยครับถอยเลยครับ เดินทางปลอดภัยครับ ขอบคุณครับโชคๆกันมาเดินทางปลอดภัยครับ สำหรับคลิปนี้ ผมขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ